สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ดำเนินการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตร และบัตรชิมนิเทศ นักศึกษาสกรระดับอำเภอภูซางภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 พร้อมกับมอบเกียรติบัตรนักศึกษาผลการเรียนดีเด่น และเกียรติบัตรนักศึกษาดีเด่นด้านคุณธรรม ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาทักษะดิจิทัลผู้เรียน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีคุณภาพ และเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ดิจิทัลของนักศึกษา ให้เรียนรู้ สื่อสาร ทำงานร่วมกันได้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียน เสริมสร้างทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักศึกษาสามารถปฏิบัติตนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย 4 ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานการเรียนรู้งานประดิษฐ์จากเศษผ้า ฐานการเรียนรู้ปลูกพืชผักปลอดภัยแบบผสมผสาน ฐานการเรียนรู้หญ้าของพ่อ การทำพวงกุญแจจากหญ้าแฝก และการทำกำไลข้อมือจากหญ้าแฝก ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซางดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซางเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยประกอบด้วยกิจกรรมการอ่านสื่อ QR Code เรื่องวันลอยกระทงประจำปี 2567 และกิจกรรมทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อให้นักศึกษาร่วมอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงให้สืบต่อไปยันคนรุ่นหลังอย่างทรงคุณค่า เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กำนัน และผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ 11 ปี 2567 เพื่อติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานของอำเภอภูซางในห้วงเดือนที่ผ่านมา เข้าร่วมกิจกรรมสภากาแฟอำเภอภูซาง ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลป่าสัก คณะครูเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการการประกวดกระทงเล็ก การประกวดกระทงใหญ่พร้อมริ้วขบวน และการแข่งขันเต้นประกอบเพลง ในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกล้วย และองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงแรง นางเหมือนฟันย่องเพชร เป็นวิทยากรการอบรม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การออกแบบและเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ให้กับคณะครู สกร.ระดับอำเภอแม่สาย และสกร.ระดับอำเภอเชียงแสน คณะครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอภูซาง ประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา โดยมีนายสุรพล วงศ์หวัน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา เป็นประธานในการประชุม พร้อมลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยม ติดตาม และมอบหมายภารกิจการส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่อำเภอภูซางเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งานระบบสารสนเทศ Thailand Zero Dropout โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าอบรม มีความเข้าใจในระบบสารสนเทศ Thailand Zero Dropout สามารถใช้งานระบบได้ตามบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบ เข้าร่วมประชุมชี้แจงผู้อำนวยการโรงเรียน และครูแนะแนวโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ ขั้นตอนการดำเนินงาน ดำเนินการมอบเกียรติบัตรรางวัล ครูผู้สอนที่มีนักศึกษาผลการเรียนเฉลี่ยปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สูงสุดระดับอำเภอ ร่วมวางพวงมาลาถวายราชสดุดี และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2567 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์พระราชกรณียกิจประสงค์นิกรชาวไทย และถวายเป็นราชสักการะแด่องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย คณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอภูซางรวมกันทำบุญถวายสังฆทาน และถวายภัตตาหารเช้า ในพิธีทำบุญอาคารใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมทำกิจกรรม Big Cleaning Day และ 5 ส โดยร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณด้านนอก และด้านในสกรระดับอำเภอภูซาง